พี่ครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ที่เต็นท์วรชัยคาร์มีกิจกรรมให้พี่ร่วมสนุกเล่นกันอยู่นะฮะเราจะจับแจกขายรถคันนี้ในราคา หนึ่ง บาทครับพี่ เป็นโปรโมชั่นที่เราจะให้ลูกค้าซื้อรถในราคาที่ถูกที่สุดในโลก วันนี้ถ้าเกิดใครทำงานอยู่ที่บริษัทกิมเน็ตบุ๊กรบกวนติดต่อเข้ามาผมด้วย เพราะผมจะขายเอาแบบสถิติโลก ถูกที่สุดในโลกใบนี้ ขายรถในราคา หนึ่ง บาทเท่านั้น รถของเราในราคา หนึ่ง บาทคืออะไรครับ แล้วก็กติกาของเราในการร่วมสนุกของเราเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ แบบย่อๆสั้นๆได้ใจความใครอยากได้ทำตามกติกาทุกคนจะได้แบบนี้หมดโอเคไหมครับ ก่อนอื่นนะครับพี่ถ้าเกิดใครดูมาถึงช่วงนี้แล้ว ผมอยากให้พี่ทุกท่านนะครับ กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ แชร์ออกไปครับ แชร์ออกไปครับ แชร์เอาไปทุกช่องทางที่ท่านมีครับพี่แชร์เสร็จเรียบร้อยครับพี่ครับ แล้วฝากพี่ทุกท่านกดติดตามครับพี่ กดติดตามครับวันนี้กติกาของเราผมต้องการกดติดตามในคลิปผมในช่องของผมเนี่ยใน TikTok ต้องการกดติดตามถึง สามแสน คน ถ้าเกิดไปถึง สามแสน คนผมจะรวบรวมครับพี่รวบรวมรายชื่อคนที่ร่วมสนุกกิจกรรมกับเรานะครับ มาจับฉลากครับพี่ครับ จับได้ใครผมจะขับรถคันนี้ไปส่งให้พี่ถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าพี่จะอยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงราย อยู่เหนือ อยู่กลาง อยู่ใต้ อยู่ออก อยู่ตกครับพี่ขอแค่พี่ทำตามกติกาของเรากติกาของเราคืออะไรกติกาของเราคือ ลูกค้าครับ พิมพ์ชื่อ และก็เบอร์โทรศัพท์ และก็จังหวัดที่อยู่จังหวัดอะไรพี่พี่มา ชื่ออะไรในกรในขอในงอเบอร์โทรอะไรพี่ใส่เบอร์โทรมา แล้วพี่ก็ใส่จังหวัดมานะครับ ผมจะได้โทรหาพี่ได้ ผมจะได้ไปส่งพี่ถูกนะผมจะได้เรียกชื่อพี่ได้นะครับพี่พี่ใส่ไม้ครบตามนี้ในคอมเมนต์ไม่ต้องโทรหาผม ไม่ต้องโทรหาผมย้ำไม่ต้องโทรหาผมแล้วแต่พี่จะซื้อรถในราคาหนึ่งบาทไม่ต้องโทรหาผม แต่ว่าพี่คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาจะเม้นต์มากี่เม้นต์แล้วแต่พี่เม้นต์มาเม้นต์มาเม้นต์มาเลย แล้วแชร์ไปติดตาม ขอให้คนติดตามเกินสามแสนเมื่อไหร่ถึงสามแสนเมื่อไหร่ผมใส่เลย ถ้าเกิดใครไม่เชื่อนะครับพี่ไปดูได้ผมขายมาแล้วนะสิบบาท ไปดูในคลิปย้อนหลังได้ ผมแปะไป playlist เลย ว่าขายราคาสิบบาทขายมาแล้วจริงหนึ่งคัน คันนี้ทำไมผมจะขายไม่ได้อีกคันหนึ่งราคาหนึ่งบาทพี่ฝากผู้พี่ติดตามด้วยอยากให้ช่องเราไปถึงสามแสนคนให้รวดเร็วและว่องไวที่สุดครับ ฝากแชร์หน่อยครับพี่ขอบพระคุณมากบ๊ายบายครับผม